กาทำกันล่ะ
<laughs> มันต้องมันต้องอันนั้นจัดเต็มอะ ไปลง
ถ่ายวิดีโอ
ไปลง YouTube
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ลง YouTube
เขาไม่ได้เป็นหมู่กัน
บ่ทันเป็นมื้อนี้ล่ะสิเป็นเจ้า เจ้าสิเป็นหมู่กับข้อย เป็นหมู่กันละดีแล้ว
แค่ที่เดียว
ไอ้จิรวรรณมัน จีจ้า เอาใหม่หน่อยน้อง
ดอกจิตอะไป
ดูพี่อุ้มแกแกนั่งหลบมุมเลยอ่ะ โอ้โห กลัวจังเลย นั่งย่านไหล
นั่งกันนั่งรถเดียวกัน
หึนั่งรถคันเดียวกันละย่านไหลเหาะ
ไม่ทันละ
มื้อนี้มาเฮ็ดบุญเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ ออกพรรษาเมื่อวานนี้แต่มาเมื่อวันเสาร์
เจ็บได้ไหม สี่สี่ซองแล้ว
แม่ไผล่ะ แม่ผู้ใด อ๋อฉันมาสั่งกาตายที่ผู้งามแท้
กาตาย
คือกาตายผู้งามกระดอกกระเดีย
อายุเขามาคนนั้น
บ่
หน้าตางามเนาะ
ผู้งามให้
ดารา
เอา เอาเปิดหนังสือเออสวดมนต์เรื่อยๆก่อนนะรอให้เสร็จคงไม่เสร็จแล้วเพิ่งมาอีก อ่ามันจะเลทไป อ่ะดูด้วยกันนะเนาะมาพร้อมกันเยอะเกินอ่ะดูด้วยกันนะครับ อะลังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ไกลจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกต้องดีแล้ว อิเมหิสกาเลหิ ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบู ชา พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ด้วยการสักการะเหล่านี้
สวาก
ขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือคำสั่งสอน อันพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิสกาเลหิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชา พระธรรมนั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อิเมหิสกาเลหิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชา พระสงฆ์นั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งเป็นผู้ไกล